ดวงเอ่ยดวงอาทิตย์จ้าส่องแสงจ้าเวลากลางวัน ยามเย็นจะไปไหนนั่น ยามเย็นจะไปไหนนั่นลับขอบฟ้าปลันกลายเป็นกลางคืน สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยวันชื่นคืนสุขนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไร มาฟังคุณครูกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งความหมายของกลางวันและกลางคืน เรื่องที่สอง ปรากฏการณ์ในเวลากลางวัน เรื่องที่สามปรากฏการณ์ในเวลากลางคืน เรื่องที่สี่การปฏิบัติตนในเวลากลางวัน เรื่องที่ห้าการปฏิบัติตนในเวลากลางคืนนะคะ อ้าวทีนี้เรามาเรียนรู้กันว่าความหมายของกลางวัน กลางวันก็คือตั้งแต่พระอาทิตย์ส่องลงมาบนพื้นผิวโลกจนตะวันคล้อยต่ำนะคะ ตกดิน ก็จะกลายเป็นเวลากลางคืนนะคะ ปรากฏการณ์ในเวลากลางวัน เราได้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ ดวงกลมโตเลยนะคะ เป็นสีแดงให้แสงสว่างกับเรามากโดยที่เราไม่ต้องใช้ อย่างอื่นเลย เราไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ การปฏิบัติตนในเวลากลางวัน เด็กๆทำอะไรคะ ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้ารับประทานอาหารช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยนะคะ ส่วนเวลากลางคืน ปรากฏการณ์ในเวลากลางคืนที่เราจะเห็นก็คือ ดวงจันทร์ให้แสงสว่างกับดวงดาวดวงเล็กๆระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้านะคะ ดวงจันทร์ถ้าเป็นข้างขึ้นจะเต็มดวงโต เหมือนกันนะคะ สีเหลือง แล้วก็ถ้าเป็นข้างแรมก็จะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ทีนี้กลางคืนแสงสว่างจากดวงจันทร์และดวงดาวมันไม่พอ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใช้แสงสว่างจากอะไรคะ อ่าไฟฟ้านะคะ ถ้าเราอยู่ในบ้านเราต้องใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าเราอยู่นอกบ้านมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราเดินเล่นหน้าบ้านหัวค่ำๆเล่นได้ แต่เด็กๆควรจะอยู่ในบ้านซึ่งเป็นเวลานอนนะคะ เพราะฉะนั้นกลางคืนเด็กๆต้องนอนนะคะอ่าสำหรับหน่วยวันชื่นคืนสุขก็คือ หน่วยวันชื่นคืนสุขนี้จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเวลากลางวันและก็กลางคืน เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำนะคะ ค่ะ คุณครูมีคำถามที่จะมาถามเด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาตอบคุณครูด้วยนะคะ คำถามที่หนึ่งค่ะ อ่า กลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันอย่างไรนะคะ คำถามที่หนึ่งค่ะ ต่อไปคำถามที่สองนะคะ ถ้าโลกนี้มีดวงอาทิตย์สองดวงจะเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะลูก อ่า นะคะ ถ้ามีดวงอาทิตย์สองดวงจะเกิดอะไรขึ้น เป็นคำถามที่สองนะคะ ต่อไปคำถามที่สาม กลางวันกับกลางคืน เด็กๆชอบเวลาไหนมากที่สุดนะคะ ระหว่างกลางวันกับกลางคืน เด็กที่สี่ค่ะ ถ้าโลกนี้มีแต่กลางวันไม่มีกลางคืน เด็กๆจะทำอย่างไรคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอบอกคำตอบมากับคุณครูด้วยนะคะ